ก็หลังจากทำงานเสร็จเนาะเมื่อกี้ก็สกรีนแก้วอะไรเสร็จตอนเช้าก็มีสอนทั้งวันเลยแบบหัววุ่นเลยครับ ก่อนนอนเราเองก็มาดูแลผิวพรรณกันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้วันศุกร์อ่ะตามสูตรของตัว Selecting Mask นะครับเขาก็จะให้ใช้สีเขียวตรงนี้นะครับ ซึ่งสีเขียวอ่ะมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของใบหน้านะครับ แต่ละวันเองจะใช้สีไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นกลิ่นชาเขียวนะครับ เราเองก็จะปาดมานะครับ แล้วก็ ทาลงไป นี่นะครับ ทาลงไป อ่าทาลงไปให้ทั่วเนาะแล้วก็เราเองก็จะทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับก็ปิดฝา ปิดฝาเนาะอ่ากลิ่นหอมมากชอบมากเลยแบบกลิ่นชาเขียว แล้วก็ เราก็ปาดนะครับเนี่ยปาดอย่างนี้ เนี่ยปาดทั้งทั้งคางทั้งอะไรนะครับ เนี่ยครับสีเขียว กลิ่นหอมมาก ก็นี้นะครับอ่าก็ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วเราเองก็ไปล้างออก ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครแบบ อยากรู้ผลลัพธ์ยังไงเดี๋ยวหนึ่งเดือน เดี๋ยวค่อยเอามาเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังการใช้ตัวมาสก์กันนะครับ